โล่งแล้วครับ เฮ้ยคุณตัดแล้วคุณปลูกปลูกใหม่บ้างดิครับ คุณปอนนะครับ
อ๋อผมปลูกไอ้นี่ครับคือผมปลูกต้นไม้ฮะ
เอาคุณ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ The Zip Thai Channel นะ คือวันนี้ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเพื่อนของผมนะ อันกับใครอะ
โดคุงครับ
P A U L
โดคุงกับคุณปอนครับ
แล้วก็ โอเคฮะ
ไอไอปอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้แม่งยิงเข้าไปใหญ่แล้ว
ผมกลัวโดนคุณปอนต่อยนะเนี่ย
โอเค
นั่งข้างๆกัน
โอเค
ผมไม่ทำอะไรคุณ
แต่ทำในเกมเฮ้ยได้แอปเปิลหนึ่งอันดีว่ะ ผมขอกินได้ปะผมหิวอ่ะ
ก็ ก็กินไปสิคุณ
โอเคฮะตอนนี้ ผมไม่เจอพวกคุณเลย
ต้องผ่านเกาะมาครับ
คุณต้องผ่านเกาะจากมหาสมุทรอันไกลแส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 นไกล
ถ้าคุณเน็ตแรงคุณก็ไปเร็วครับ
เหรอฮะ
ครับ
รู้ไหมว่าคุณผัดครับ
ผมเน็ตแรงอยู่แล้วฮะ
ครับ
บอกให้นะครับว่ามีคนขุดต้นไม้จนแบบ
เน็ตแรง
เออคือ ว่าไงดีอ่ะ คือแบบต้นไม้มันหล่นเต็มไปหมดเลย
โอ้ เฮ้ยติดติดมองไม่เห็นเออ เฮ้ย
แป๊บนึงฮะท่านผู้ชม
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็ไม่เจอใครฮะ
เออ
ผมติดเกาะอยู่
เดี๋ยวผมจะไปรับ
ขุดดินให้หน่อยขุดดินให้หน่อย
ฮะ ได้ครับแป๊บเดียวขอครับก่อน
อ๋อได้ละได้ละขึ้นได้ละ
เอายืน
ตอนนี้ครับผมติดเกาะอยู่ แล้วผมเออ
เดี๋ยวผมจะไปหาเกาะอีกฝั่งนะ
ไม่รู้ทำเลย
เดี๋ยวมาเราคนที่รับชม
ไม้ก็ไม่มีฮะที่ผมอยู่เนี่ย มีแต่สัตว์นี่แหละฮะที่ดำรงชีวิตอยู่
ก็คุณก็แค่นั้นใช่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ถ้าไม้พอเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกนะ
นู้นครับนู้นตรงนู้นครับคุณต้อง มานะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้
แป๊บนึงฮะผมรู้แล้วใช่ปะ เฮีย
เฮ้ยเรามาสร้างบ้านกันดีกว่ามา
คุณต้องเดินอีกไกลเลย
คุณต้องว่ายนะ
ทางนี้ใช่ปะฮะ เนี่ย
คุณต้องดูไปเรื่อยๆแล้วเดินไปดูไปเรื่อยๆนะครับ คุณต้องเดินดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเกาะอันบางอัน แล้วคุณก็จะรู้นะครับว่า
นั่นไงฮะ เห็นแล้วฮะ ในเมื่อเราเห็นแล้วเราก็จะปรับ
ก็คือคุณ
เซตใหม่
นี่ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาสร้างบ้านกันเลยนะครับ
ก็คือเราผมมีไม้อยู่สักประมาณสิบ
เดี๋ยว
โอ้โหคุณ
รัวไหมล่ะครับ
คุณค้ามากี่อันคุณตัดมากี่อัน
หลายหลายต้น เดี๋ยวมาสร้างบ้านกันเลยสร้างสร้างหรูๆเลยนะ
ผมค้าประตูให้
นี่ฮะไปไกลฮะไม่ต้องห่วง
ซึ่งตอนนี้เราก็จะไปหาคุณปัด
ครับ
แต่ตอนนี้ผมหาคุณปัด อ้าวเจอแล้ว ผมเจอวาแล้วครับ ผมเจอวา วา เห็นเขาไหม
เห็นแล้วครับ
ไม่ใช่คนนั้นข้างหลัง
ไม้แทบจะไม่เหลือเลย
อ้าวคุณวาคุณใช้ skin อะไรเนี่ย
คือเขาไปเปลี่ยน skin มาครับ
skin ผมเองนะผมทำมาตั้งนานแล้วล่ะ
เอาครับ
แต่ว่าเพิ่งมาใส่การ์ด เอส ดี skin นั้นก็ได้กลับมา
นี่ครับ คุณปัดคุณปัดดาบครับ เพราะว่า
ทำไมครับเดี๋ยวคืนนี้เรามีสิทธิ์ต้องบูมอนนะเนี่ย
เออคุณ
บู๊เลยครับ ผมนี่ฆ่าทิ้ง
เออคุณไอ อยู่ไหนวะ อันวาแกอยู่ไหน
อยู่ไหนฮะ ตัดไม้อยู่สิครับ
ก็คุณไม่ตัดไม้อะไรไกลขนาดนั้น ผมจะให้ดาบคุณ
แล้วใครมันเอาของไปอะมันใครมันตัดไม้ไปหมดเลย
ก็ก็คุณปัดกับผมครับ นี่ฮะ
มืดแล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับ ดาบดาบดาบ
โอเคฮะขอบใจขอบคุณขอบ
ดาบไม้ครับ
ไม่มีเตียงฮะ
ตังกิ้วตังเกา ไปแล้ว คนปลูกไม้เต็มเลย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะตัดเร็วขนาดนั้น
ตรงนั้นแสงสว่างมากเลยนะครับ ดูนั่นดิ
เดี๋ยวผมไปทำท็อตให้
โอ้ย
นี่ครับ
ผมครับ
โอ้โห ซอมบี้มา ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ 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 ซอมบี้เหรอ
ผมมีกระดาษเปล่าด้วย
ตอนนี้ผมฆ่าซอมบี้เนี่ยหนึ่งตัว กินซอมบี้ไปก่อน creeper
เฮ้ยคุณไป เฮ้ยคุณคุณคุณ
เออ เออ จะมาอยู่ให้ไปเจ็บด้วยทำไมวะเนี่ย
เออ
โอ้หิว เดี๋ยวผมขอขุดหลุม
เอ้ยคุณขุดหลุมทำไมเนี่ยพอดวะเนี่ย
อะไรฮะ ขุดหลุมเอา เอาของเสีย
เฮ้ยคุณครับโคหน่อยดิ
ไม่รู้เลยฮะว่ามันมีเหล็ก เอ้ยไม่ใช่ดิ มีหิน
เออใช่
หินมันสามารถทำเตาผิง แล้วก็ไปเผาด้วยไม้ แล้วก็จะได้ ท็อตมานะฮะ
ผมมีไม้แบบยังไม่ได้แปรรูปอยู่ประมาณห้าอัน เฮ้ยเจอเหล็กเฮ้ยเจอไอรอนเฉยเลย
เฮ้ย เจอไข่แจ้
เก็บไว้เก็บไว้ไข่แกง
ส เก็บไว้เลี้ยง
คุณคุณคุณผมคิดว่าเปลี่ยนประตูนะ ผมเปลี่ยนเปลี่ยนประตูนะ
เออเปลี่ยนเลยครับ
โอเค ประตูแวววับ สเกล สเกล
ประตูแบบมุงมิงฟุ้งฟริ้ง
สเกล สเกล
ประตูแบบมุงมิงฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
สเกลเหรอสเกลเหรอ สเกลโอ้ยโดนยิงลูกนึกโอ้ย ไม่มีใครช่วยผมเลย ไม่สู้สเกล
คุณลุงไม่ว่างคุณลุงลงดันอยู่ ผมชื่อลุงดันนะครับเรียกผมว่าลุงดันไม่ใช่เออ เรียกผมว่าลุงโดเอ้ยไม่ใช่เรียกผมว่าโดคุงเออ อยากเรียกผมว่าคุงโดหรือโดคุงกัน
คุงนี่เขาใช้กับเด็กผู้ชายสำหรับ ญี่ปุ่น
อะไร
คุงนะเขาว่าคุง
เออ
แสดงว่าคนรู้นะฮะว่าคนรู้ทั้งหมดนะฮะว่าพวกเราเป็นใคร ท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อ ผมเจอผมเจอผมเจอทาน
เอ้ยไหนไหนไหน
ผม มาลงมาหาผมดีเจ็บตัวไม่ว่าเล่นเลยนะ
เจ็บปวดที่บังหู
เนี่ยผมเหลือไว้เป็นหลักฐานที่ดูเลยนะ
นี้ต้องทำใจเจ็บ
คุณผมเหลือไว้เป็นหลักฐานให้ดูเลยนะ
ที่วัน นี้เล่นของหน้าบ้านก็ได
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเจอทานผมเจอทาน
้
เก็บไว้เป็นหลักฐานให้ดูเลยนะครับ
เออเดี๋ยวผมขุดให้ผมมีที่ขุดหิน
เจอทาน
เจ็บปวดที่บอกหู
เอาไปขุดเลยนะผมมีเจ็ดอันฐาน
แม่ปั๊บด้วยเธอไข่ เธอเป็นแบบนี้เล่นของหน้าบ้าน
อย่าร้องเพลงใน แคสเกมได้ไหมคะ
อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี
โอ้โหไอ้นี่มันขุดเร็วจังเลย ผมได้สิบอันผมก็พอใจอะ
ผมได้กี่อันนี้สองอันเองโดนคุณปอนแย่งขุดเนี่ย นิสัย
จ้า
อะไรเหรอครับ
ความสว่าง
คุณมาแย่งผมขุดเฉยเลย
มนุษย์ทำพูดภาษาอะไรไม่รู้เรื่องโอเคอะ
อุกะ อุกะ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 
ผมจะขึ้นแล้ว
คุณได้เหล็กมากี่อันนะครับ
ผมจะขึ้นแล้ว
ผมได้ไอรอนหนึ่งอัน
ผมได้ไอรอนสองอัน
เอาโดคุงมาอยู่ใต้ดินเฉย
โอ้ย
เฮ้ยใครทุบใครทุบ
ผมยังไม่ได้ทุบอะไรเลย
ผมขึ้นละ
ใครทุบเมื่อกี้ ผมเจ็บนะเฮ้ย
ผมไม่ได้ทุบ
ผมไม่ได้ทุบเหมือนกัน
รอเหลือสอง อ่ะเหละใครปิ้งเสร็จแล้ว
คือเราต้องอยู่แบบ คือเราต้องอยู่กันแบบมนุษย์ถ้ำใช่ปะเนี่ย
ปิด
จะเป็นแบบนี้
มนุษย์ถ้ำซะที่ไหนเดี๋ยวเราก็ขึ้นไป
ขึ้นไปนั่งสร้างบ้าน
ไม่ต้องห่วงว่าบ้านเราจะถูกเต็มไปด้วยถ้ำอะ
ชิบหายแล้วเหรอไปละแล้วขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แต่ของผมทำเกินสิบห้าได้ไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ยคุณทำได้เหรอ
ได้แต่สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ไป